มาลิงขึ้นมือลูก ขึ้นมือขึ้นมือก่อน โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย อ้าวพุดดิ้งมาครับ โอเค ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับ ก่อนเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆก็ วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะก็จะมาอัปเดตนะครับนกแก้วคู่แรกของผมนะครับอิเล็กตัสนะ ไม่ลงคลิปมา 2-3 เดือนแล้ว ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูเนาะตั้งแต่เช้าเลยผมทำอะไรบ้างนะก่อนไปทำงานเนาะ ก็จะแบบวุ่นๆหน่อย ของวัยรุ่นเลี้ยงนกเนาะเพราะว่าเป็นนกที่แบบ ยังแบบไม่อยากอาหารป้อน ผมก็ต้องป้อนอาหารทุกเช้านะอันนี้ก็คือห้องผมเองนะ เนื่องจาก6 โมงถึง6 โมงครึ่งเนี่ย นกที่เราเลี้ยงประจำนี่ก็จะร้องแล้วเริ่มร้องแล้วเพื่อนๆเพราะเคยได้กินทุกวันเนาะก็ต้องรีบไปเอามา วางไว้ห้องเราก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวข้างบ้านจะว่าเอางี้ดีกว่าอุปสรรคแรกเลย ก็ซื้อมา ก็ ประมาณ8 เดือนแล้วอายุ 8 ถึง 9 เดือน ตัวประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทนะตัวหนึ่งนะ ผมก็ซื้อมาไซส์ประมาณ3 เดือนแล้ว แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆซื้อนกเล็กกว่านี้ก็จะได้นกถูกกว่านี้นะ ก็โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่า วันหนึ่งนะผมทำอะไรบ้างนะ เตรียมอาหารอะไรให้เขากินบ้างนะครับเลี้ยงยังไงเนาะก่อนไปทำงานนะโอเคครับไปดูกันเลย ก็อันดับแรกนะครับที่ผมทำทุกวันนะก็คือการป้อนอาหารนะ เป็นอาหารลูกป้อนแบบนี้ ก็ต้องไปผสมกับน้ำนะแล้วก็คนกันให้เข้ากันนะ ไม่เข้มข้นจนเกินไปนะแล้วก็ ไม่เหลวจนเกินไป ถ้าสมมติว่ามันเข้มข้นเกินไปอ่ะมันจะแบบทำให้นกเราย่อยยากนะไม่นะ แล้วก็ป้อนตอนอาหารอุ่นๆนะเพื่อนๆผมก็ทำทุกวันเลยตรงนี้ เป็นการผสม ก็เป็น วิธีการที่ผมทำทุกวันนะในชีวิตประจำวันเลย เราก็กะเอานะเพื่อนนะ2 ตัวก็อยู่ประมาณมื้อละประมาณ5 ช้อนนะ5 ช้อนเล็กๆแบบนี้ ใส่น้ำร้อนลงไป ก็กะๆเอานะผมชงทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าไอ้นี่อยู่คุ้นเคยอยู่ เริ่มรู้แล้วจะได้กินนะเพื่อนนะ ก็เดือนหนึ่งก็ค่าอาหารลูกป้อน ผมก็ซื้อมาเป็นโลแบบนี้นะถุงละประมาณ500กินได้เป็นเดือนเพื่อน ผมก็จะให้วันละ1มื้อพอนะ ถ้าใครว่างก็2มื้อก็ได้นะเช้าเย็น เพราะว่าเขาเริ่มแทะอาหารแล้วถุงนี้ก็ประมาณ90 บาท ก็เดือนหนึ่งประมาณ2ถุง3ถุงไง แล้วผมก็จะมีผักผลไม้วางแซมไว้ให้นะก็เดือนหนึ่งก็ ตกแล้วนะ ก็ประมาณ500ขึ้นอ่ะเพื่อนๆค่าอาหารเอาของอาหารนะสำหรับนกคู่นึงนะ ผลไม้ผมว่าจะวางไว้เช้าเย็นเลย นิ่งๆวันนี้นิ่งทุกตัว ธรรมดานี่แบบบินกันว่อนแล้วนะเพื่อนๆ เริ่มเข้ากันแล้วเนี่ย ก็โอเคครับมาถึงขั้นตอนการป้อนนะนี่ เรียบร้อยแล้วได้อาหารมาแล้ว ก็ตัวเนี้ยยังต้องใช้สลิงอยู่นะเพราะกินไม่เป็นนะเพื่อนนะแต่ตัวเนี้ยโอ้บินมาเลยดูเพื่อนบินมาเลยนี่แต่ตัวเขียวเนี่ยชื่อปูตินนะ สามารถอ้าปากกินเองได้นะ ก็เป็นตัวไปเนาะ เราก็จะให้คนละประมาณ 3-4 สลิงนะ เล่น แล้วไม่กินไม่กิน ตัวเนี้ยเริ่มกินน้อยแล้วเพื่อนๆเหมือนแบบใกล้จะไม่กินอาหารเต็มทีแล้วนะผมว่า เดี๋ยวน้อยกินน้อย ถ้าเขายังไม่กินนะก็เดี๋ยว มาป้อนตัวอื่นก่อน มาลินขึ้นมาหรอก อันนี้ก็คือตัวเมียนะเพื่อนๆก็ค่อนข้าง จะแบบอินดี้อินดี้หน่อย ก็จะมีกัดบ้างอะไรบ้างแบบตกใจตกใจ แต่ตัวเนี้ยตัวผู้อาจจะเชื่องเป็นพิเศษนะแล้วก็ติดคนมากกว่านะครับ อันนี้ต้องใช้สายช่วยเขานะสำหรับ ตัวนี้ ก็จะให้กินประมาณ 15-20 ซีซีนะครับ แล้วนอกนั้นก็จะให้เขาไปหัดแทะแล้วเพื่อน แทะผลไม้แทะอาหารอะไรแบบนี้เนาะ ก็ง่ายๆครับแต่ว่ามันจะเสียเวลาหน่อยเพราะต้องทำทุกเช้าเลย ก่อนไปทำงานเนาะ ก็จะขลุกอยู่กับนกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับต่อวันนะ ในตอนเช้านะ แล้วก็จะวางอาหารไว้ให้เขาก็จะไม่วุ่นวายเท่าไหร่ละ นี่ เสร็จไปหนึ่งตัว ก็ในการเลี้ยงนกนะครับ ข้อหนึ่งเลยก็คือเสียงดังนะเพื่อนสำหรับอิเล็กตัสนะครับใครที่กำลังเลี้ยงอยู่นะ ผมก็ต้องดูแลเรื่องเสียงให้ดีนะเพราะว่าเกรงใจข้างบ้านอ่ะกินอะไรหรอกวันนี้ไม่กินเลยอ่ะ แล้วแต่วันไปอีกนะ กินหน่อยหรอกกินหน่อยสักคำหนึ่ง ไม่กินนะถ้าไอ้นี่จะอ้าปากแล้วเพื่อนๆวันนี้มาไม่อ้าเลย อะไรตื่นกล้องแล้วหรอก อะไร ก็พยายามป้อนให้มันหน่อยเนาะ จะได้เข้าไปสัก5 ซีซีก็ยังดี ธรรมดาอ้าแล้ว แต่ส่วนมากเขาจะ เริ่มหย่าแล้วนะหย่าอาหารป้อนแล้วแต่ก็ป้อนอยู่มันจะร้องกินเป็นบางทีอ่ะ ถ้าร้องถ้าเขายังกินอยู่ก็ป้อนไปนะเพื่อนๆอ่ะ ไม่กินไม่กิน ผมก็วางอาหารเม็ดไว้ให้แบบจัดเต็มอ่ะวันนึง ไม่กินเนาะ ไม่กินก็ไม่กินโอเค เดี๋ยวไปดูอาหารอย่างอื่นต่อนะครับ พอเด็กๆนะครับกินเสร็จแล้วนะก็จะนิ่งแบบนี้เลยเราก็จะเอานกนะครับไปเก็บกรงเนาะโอเค มาลินขึ้นมือลูก ขึ้นมือขึ้นมือก่อน โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย อ้าวเก็บลิ้นมาครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่กรงนะครับเพื่อนๆ แล้วป้อนอาหารเสร็จนะครับเอานกเข้ากรงแล้วนะผมก็จะมาเตรียม ผักผลไม้เนาะแล้วก็พวกอาหารเม็ดนะครับไว้ให้เขานะทุกวันเลยนะก็จะมีแบบพวกกล้วย เงาะ แตงกวานี่ชอบมากมะเขือนี่ชอบมาก ผมก็จะนำมาตัดมาหั่นเนาะ มีใบกะเพราด้วยนะก็เป็นยานะครับแก้หวัดเป็นอย่างดีนะสร้างภูมิให้นกของเราเนาะ ตัดเลยนะครับ ถ้าไม่ตัดนะนกเขาจะแบบจิกแล้วมันก็จะร่วงหมดนะเพื่อนๆนะ จะไม่ค่อยได้กินก็เลย ซอยไว้ให้แบบชิ้นเล็กๆหน่อย อันนี้เป็นมะเขือ ก็พยายามหาอะไร หลากหลายให้เขากินเนาะ ไม่แบบมีอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ย เพราะว่านกตอนนี้แบบกำลังขี้สงสัยเลย เจออะไรแปลกๆใหม่ๆนะก็เขาจะแบบเรียนรู้นะ พวกอาหาร สีที่มีสีสันอะไรแบบเนี้ยเนาะ ก็เป็นแบบชอบแทะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีแตงกวา ก็ค่าอาหารนะเดือนหนึ่งก็500น่าจะได้นะพวกผักผลไม้แล้วก็ มีอาหารเม็ดด้วย อาหารเม็ดก็คือพวกธัญพืชนะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นถุงอย่างนี้500บวกลบนิดหน่อยนะสำหรับนก2ตัวของผมนะ มีเงาะด้วยโอ้โห ข้างในเป็นน้ำเลยนะ ก็ในการที่จะซื้อผักซื้ออะไรมานะครับที่ไม่ได้ปลูกเองนะก็ แนะนำว่าแช่น้ำหน่อยเนาะ ให้ยงให้ยามันแบบ หลุดไปบ้างนะเพื่อนๆนะ เพราะพวกนก พวกนี้มันตัวมันเล็กอะ่ะ ก็ประมาณนี้นะ กล้วยสักครึ่ง ก็ได้นะ ที่ผมทำเป็น2จานนี่ก็คือวางไว้แบบ อย่างละมุมนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าบางทีมีอันเดียวมันชอบคอมเมนต์กันเดี๋ยวบางตัว โดนขู่โดนอะไรหน่อยนะก็จะไม่ได้กินอาหารนะครับ ก็เลยแบ่งไว้เลยนะ2ฝั่งในกรง เพราะว่าเวลาเข้ากรงแล้วเข้าคู่แล้วบางที ตัวเมียจะแบบ หวงถิ่นมากกว่าเนาะเหมือนแบบโชว์ความเป็นใหญ่ว่ะต้องพูดอย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะแม่นะให้มีอาหารแบบหลากหลาย แล้วผมก็ จะเทอาหารเม็ดนะครับไว้ให้ถาดหนึ่งเลยก็จะมี2ฝั่งเหมือนกันนะครับในกรงก็จะมีอีกอันหนึ่ง น้ำก็จะมี2ถังเหมือนกัน ให้แบบสะดวกสบายอ่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกรงนะครับ ที่เราให้ ปูตินกับมารินอยู่นะครับก็กว้างเลยทีเดียวนะเมตรคูณเมตรนะเพื่อนๆนะแล้วก็สูงโอ้โหเกือบ2 เมตรเลย อันนี้ผมทำจาก PVC นะทำเองเลยก็ทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับก็ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองอ่ะพวกท่อพวก ตะข่ายอะไรพวกนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาอาหารนะครับที่เตรียมไว้นะ ไปให้เขาแล้วนี่โอ้โห ดูแลอย่างคุณชายเห็นไหม ผักผลไม้นะครับ ก็จะวางไว้อย่างละมุม กรงก็ใหญ่เราสามารถเข้าไปได้เลยนะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เอานกนะครับเข้ากรงได้แล้วนี่โปรตีน จะมืดหน่อยนะไม่เปิดไฟ เปิดไฟหน่อย อันนี้ก็คือโปรตีนนะ มารินมาเลยมา มันก็ รู้เรื่องนะเนี่ยนะเรียกก็ขึ้นมือแล้ว สำหรับ สองตัวนี้นะตัวผู้ รู้สึกว่าจะเชื่องกว่าเยอะเลย แล้วก็ เอาเข้ากรงนะครับก่อนไปทำงานนี่ไปแล้วอ้าวโปรตีนไปยังบอกกล้องก่อนเข้ากรงแล้วนะ โปรตีนนี่เชื่องมากเพื่อนๆเป็นตัวแรกที่ผมซื้อมานะแล้วก็ซื้อตัวเมียตาม เข้าไปแล้ว น้ำผมก็จะเทไว้ให้นะ น้ำก็ใช้เป็น น้ำประปาเนี่ยเพื่อนๆผมก็ ใช้น้ำประปาปกติเลยหรือว่าใครจะใช้น้ำกรองก็ได้นะก็จะดีกว่าด้วย
Okay.
ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะนี่เราจะมีอาหารแล้วแบบทั่วกรงเลยโอเต้หลบหน่อยลูก กินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะเพื่อนๆเขาแทะแป๊บเดียวเท่านั้นนะวันหนึ่ง ก็ต้องทำแบบนี้ทุกวันเลย แค่นี้ผมก็ไปทำงานได้แล้วเนาะนี่ ก็จะดูให้ดูนะด้านใน ก็จะมีจุดนี้ครับหนึ่งจุด ด้านในก็จะเป็นพวกผลไม้นะที่ผมทำไว้ให้นะ แยกฝั่งไปเลยมีน้ำ ก็ เตรียมให้พร้อมนะแล้วก็ ออกไปธุระออกไปทำงานได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อนาคตก็ อยากจะทำเป็นกรงเหล็กนะครับเอาไว้ด้านนอกเนาะด้านนอกหน้าต่างเนี่ย แล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างเข้ามาได้เลยนะอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นห้องนะมันเป็นห้องเก็บของนะครับ ก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละก็เลยเลี้ยงนกไว้ในนี้นะครับ ก็ ห้องมันก็จะแบบติดกันนะเป็นทาวน์เฮาส์อ่ะ ผมก็คำนึงมากเลยเรื่องเสียงนะ เช้ามา6 โมงเอาแล้ว ร้องนะครับถ้าไม่ได้ป้อนถ้าไม่ป้อนเขานี่ไม่หยุดร้องนะ ก็เหมือนแบบยังติดนี่อยู่ ติดอาหารลูกป้อนอยู่นะสำหรับปูตินกับมารินนะ ก็โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ คลิปอัปเดตนะ EP ที่ 6 นะครับสำหรับนกแก้วตัวแรกของผมเนาะใครสนใจก็ ลองไปหาซื้อมาเลี้ยงกันแล้วกันนะครับก็ราคาก็อยู่กลางๆ ถ้าอยากจะได้นกถูกกว่านี้นะก็เป็นนกขนาดเล็กนะเยอะแยะเลยนะ พวกเลิฟเบิร์ดหงส์หยก ขย้อนแล้วหรือว่าจะเป็นพวก cockatiel นะ sun conure นะอ๋อก็ราคาอยู่ประมาณ 1,000 บาท 2,000 บาทประมาณนี้เนาะ โอเคไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมมาอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อน ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ ไปแล้วนะปูตินมาลิน